ปัญหายาเสพติดนะคะถือเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดหลายรูปแบบหลายช่องทาง การที่จะนำพาไปสู่การควบคุมปัญหายาเสพติด จะต้องอาศัยพลังของคนในชุมชน เพราะพลังของชุมชนนี้จะนำไปสู่การบริหารจัดการ การดูแลซึ่งกันและกัน และการหยุดยั้งการแพร่ระบาดยาเสพติด โดยสันติวิธีดังเช่น ความสำเร็จที่บังเกิดขึ้นแล้ว ที่บ้านหนองแห่อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ล่ะค่ะ
ทั้งแผ่นดิน ช่ำเย็นเช่นสายทาน
ขอขอบคุณกองทุนแม่ครับ ที่มีวันนี้ให้ได้เลิกยาเสพติด อย่างที่ผมตั้งใจและอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เลิกเหมือนผมนะครับ
ทรงเป็นแสงแห่งความหวัง
แม้ชีวิตจะก้าวพลาดกี่ครั้งก็ตาม หากใจพร้อมที่จะเป็นคนดีของสังคม น้ำพระราชฤทัยอันยิ่งใหญ่ ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินพระองค์นี้ ก็ทรงพร้อมดูแลปกป้อง
ทรงเป็น
พระราชทานขวัญกำลังใจ ผ่านทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้โอกาส ให้อภัย และนำความรักความห่วงใย เป็นเกราะกำบังห่างไกลยาเสพติด
รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ
ใต้ร่มพระบารมีจะชวนไปเมืองกรุงเก่า ผลสัมฤทธิ์แห่งการพัฒนา สู่การเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ พร้อมไปกับการให้กำลังใจคนดีศรีอยุธยา น้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมร้อยความห่วงใยและน้ำพระราชฤทัย แม่ของแผ่นดิน ร่วมกันดูแลปกป้องหมู่บ้านชุมชน ให้ห่างไกลยาเสพติด ไปกันค่ะ เราจะไปสัมผัสภาพแห่งความสุขบนแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีกันค่ะ
ฮัลโหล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 ทางหอกระจายข่าวจึงใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องหมู่เก้ามาร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน
วันนี้บรรยากาศที่ชุมชนบ้านหนองแห่ ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คึกคักไม่เบาทีเดียวค่ะ
ทางหอกระจายข่าวจึงใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องหมู่เก้ามาร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน
และนี่คือเสียงจากหอกระจายข่าว ซึ่งถือเป็นหนึ่งในช่องทางการเผยแพร่การประชาสัมพันธ์ ความร่วมมือของคนในชุมชน มาร่วมประชุม ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไข ร่วมกันตรวจสอบ รับรองครัวเรือนปลอดภัยยาเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างถาวร จนทำให้ชุมชนหนองแห่แห่งนี้ พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสมบูรณ์ วันนี้ใต้ร่มพระบารมีมีคำถามค่ะว่า ชุมชนหนองแห่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้น้อมนำยุทธศาสตร์พัฒนาร่มพระบารมีกองทุนแม่ของแผ่นดินบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนหนองแห่พลิกฟื้นขึ้นมาเป็นหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งและพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านชุมชนอื่นๆได้อย่างไร
ชาวบ้านผมนั่นเนี่ยนะมันมีการติดยาเสพติด ผมก็ช่วยเหลือมาตั้งแต่ครั้งสมัยที่ผมเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะนะแล้วตอนนี้มันก็ยังหลงเหลืออยู่มั่งอ่ะเพราะว่ายังไงก็มันก็ปราบไม่หมดนะแต่เวลาเนี้ยหมู่เนี้ยมันก็เบาบางไปเยอะอ่ะ คล้ายๆว่าผมทำกิจกรรมกองทุนแม่มานี่ก็เบาบางไปเยอะ
จากมหา
ซึ่งกิจกรรมการร่วมแสดงความจงรักภักดีรับรองครัวเรือนปลอดภัยยาเสพติด ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์กองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเชิงสันติวิธีมุ่งเน้นความสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้านชุมชนเพื่อเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความดีที่ครัวเรือนของตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ขอในฐานะประธาน
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล
กองทุนแม่ของแผ่นดินนะนะ ผมขอขอบใจน้องๆที่เรียกว่าได้ช่วยเหลือหมู่บ้าน
ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่สมเด็จพระราชินีเนี่ยท่านมองเห็นนะฮะสายพระเนตรยาวไกลมากคือ ให้มีกองทุนแม่ของแผ่นดินเกิดขึ้นมาใน เกือบครึ่งประเทศนะครับ หลักการก็คือให้คนในหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันดูแลนะครับพึ่งพาอาศัยกันนะครับแล้วก็ร่วมคิดร่วมทำนะครับปัญหายากๆอย่างยาเสพติดเนี่ยก็สามารถแก้ได้โดยใช้หลักการกองทุนแม่นะครับเพราะว่าคำว่าแม่เนี่ยสำคัญที่สุดแม่เป็นผู้ให้ทุกอย่างนะครับใครเดือดร้อนมาแม่ก็ก็ก็ช่วยเหลือนะครับแม่เป็นธนาคารแม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลูกเพราะนั้นกองทุนแม่เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยครับผมผมยืนยันได้ครับ
กองทุนแม่เรานี่ดั้งเดิมเลยเมื่อปีสี่เก้านะทางหมู่บ้านได้มา แปดพัน บาทใช่ไหมแล้วปีห้าสี่ ได้สมทบมาอีก สองหมื่นสี่พัน บาทแล้วตอนนี้ทุกๆวันที่สิบสองตั้งแต่ปีสี่เก้ามานะกองทุนแม่ก็สมมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเป็นเงินถึงประมาณแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาทนะแล้วเงินในกองเนี้ย สมมติว่าเกษตรกร ทำนาใช่ไหมเขาปลูกไม่มีอะไรไม่มีวิ่งเข้ามาหาผมก็จะประชุมคณะกรรมการเนี่ย เอาเงินกองทุนแม่เขาไปช่วยเขาหน่อยเพราะว่าเขาแย่มาเขาก็ต้องมาตกลงกันในที่ประชุมนะผมเอาเงินไปเท่านี้นะเมื่อนั้นเมื่อนี่ต้องคืนใช่ไหมเงินเราถึงได้ไม่สูญหายเราถึงได้บริหารจัดการไปได้จนทุกวันนี้
ผมก็จะพามาพบคุณยุพินสิงห์ทิศ ได้ทำนา ครั้งที่สองคือเดือดร้อนเรื่องเงินจะซื้อข้าวปลูก ก็เลยไปได้เงินจากกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อเอามาซื้อข้าวปลูก ปลูกข้าวในนาแปลงนี้ครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะ กองทุนแม่ที่ส่งพระราชทานมาให้แก่หมู่บ้านของเรา พอดีตอนนี้ฉันทำนา เกิดเดือดร้อนเงินประมาณสักห้าพันนี่แหละค่ะ ก็ได้เข้าไปปรึกษากับประธานกองทุนว่าจะขอเงินสักห้าพันเนี่ยมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก
ครับ
เพื่อการทำนา ถ้าเกิดว่าได้ผลผลิตดีเราก็จะคืนให้ แล้วก็เพิ่มจากที่เรายืมด้วย
เพื่อเป็นการเพิ่มทุน
อ่าเพื่อเป็นการเพิ่มทุนต่อทุนให้แก่กองทุนแม่ค่ะ
แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงคือจุดเด่นของชุมชนหนองแห่ ในการร่วมขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินด้วยเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นกองทุนที่ไม่ได้จำกัดใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพียงอย่างเดียวหากแต่ยังสามารถนำไปใช้เสริมสร้างความเข้มแข็งคนในชุมชนเรียนรู้การดำเนินชีวิตประกอบอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นชุมชนพึ่งพาตนเองและรู้รักสามัคคีแบ่งปันเอื้ออาทรตามวิถีแห่งไทย
อ่านี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางหมู่บ้านเราได้ปลูกกันกินเองเพื่อเป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับแล้วก็ต่างคน ปลูก แบบว่าเจ้าหนึ่งอย่างปลูกมะละกอเจ้านี้ปลูกผักปลอดสารพิษ เวลามาประชุมกันก็จะเอามาแลกเปลี่ยนกันคนนี้มีอันนี้คนนี้มีอันนี้ก็แลกเปลี่ยนกันกินแล้วบางส่วนที่ทำแล้วก็เหลือขาย
ฉลมถิ่น ทั้ง
เงินของกองทุนแม่ มาซื้อไก่มาเลี้ยงก็ได้ผลผลิตออกมาเท่าที่เห็นก็พออยู่พอกินเหลือก็ขายแจกเพื่อนบ้านกินมั่งครับผมต้องขอขอบคุณกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ได้ช่วยเหลือให้ประชาชนมีอาชีพ แล้วก็ ต่อต้านเรื่องยาเสพติดของหมู่บ้านไม่หมดก็ขอให้ลดน้อยลง ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ให้ทุนผมมา สี่พัน บาทเป็นเงินมงคลช่วยให้ สร้างชีวิตต่อทุนได้ต่อไปและช่วยให้ชาวบ้านแถวนี้มีอาชีพเสริมและไม่ต้องไป เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ช่วยหมู่บ้านเจริญขึ้น
ในชีวิตที่มืดมนก็ยังสามารถพบเห็นแสงสว่างด้วยน้ำพระราชฤทัยอันยิ่งใหญ่กองทุนแม่ของแผ่นดินนั่นคือการให้อภัยให้โอกาสแก่ผู้ผิดพลาดได้กลับตัวเป็นคนดีเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน
ผมก็เสพมันอยู่แต่อยากจะเลิกอะไรเงี้ยครับไม่รู้ผมจะเลิกยังไงหาทางไม่ออกผมก็ขับรถผ่านมาเห็นเขาประชุมกันอยู่เดินมาดูอยู่ใกล้ๆก็เห็นดีครับของกองทุนแม่ว่า คุ้มครองอะไรหลายอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยเดินกล้าเข้ามาอยากจะเลิกยาเสพติดอะไรเงี้ยขอขอบคุณกองทุนแม่ท่านฟ้าหลวง ที่ให้มีวันนี้ให้ผมได้เลิกติดยาผมอยากจะบอกว่าให้ เพื่อนๆทุกคนที่ติดยา ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ให้มาเลิกกันเถอะ ไม่ต้องกลัวจับไม่ต้องอะไร ขอให้เข้ามาในกองทุนแม่ท่านฟ้าหลวงครับ
ทั้งแผ่นดิน
ซึ่งนอกจากจะเห็นถึงความพยายามดำรงความเข้มแข็งของชุมชนสังคมพอเพียงได้เป็นอย่างดีแล้ว ชุมชนหนองแหยังสะท้อนความพยายามในการเอาชนะยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนและการคืนคนดีสู่สังคมสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้อย่างแท้จริงและเป็นรูปธรรม
พระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
มิ่งขวัญเป็น
ในที่สุดนะคะสายพระเนตรอันยาวไกลในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็นำมาสู่การรู้รักสามัคคีของชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทยเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนดูแลปกป้องลูกหลานในชุมชนเพื่อให้ห่างไกลยาเสพติดภายใต้กองทุนแม่ของแผ่นดินได้อย่างยั่งยืนสวัสดีค่ะ